ครับชุดนอนนาชุดนี้ก็เป็นชุดที่ลูกค้าได้สั่งประกอบนะครับ ภายในชุดก็จะมีส่วนประกอบก็คือ ตัวแบตลิเธียม NMC นะครับขนาด 100 แอมป์ฮาว 24 โวลต์ แล้วก็ตัว charger 30 แอมป์ MPPT นะครับ แล้วก็ อินเวอร์เตอร์ 1,500 วัตต์ Pure Sine Wave ตัว BMS เป็นขนาด 100 แอมป์ครับ แล้วก็ Active Balance ก็ 5 แอมป์ ตัวนี้ก็จะเป็น เบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์แผงโซล่าเซลล์ เบรกเกอร์ไฟ 220 โวลต์ แล้วก็ chrono timer เอาไว้ตัด ถ้าโหลดเกินนะครับ แล้วก็จะมีตัว power meter แล้วก็ มิเตอร์วัดปริมาณแบตเตอรี่ แล้วก็ solid state relay วงจรต่ำตัดครับ อันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งมอบให้ลูกค้า ลูกค้าจะเอาไปใช้กับแผง 330 วัตต์จำนวน 2 แผงครับ ชุดนี้ก็สามารถใช้งานได้กับ โทรทัศน์พัดลมหลอดไฟหม้อหุงข้าวจานดาวเทียมคอมพิวเตอร์ครับ ใช้งานได้ทั้งคืนสบายนะครับ วิธีการใช้งานก็ ตรงนี้ผมจะ ต่อ MC4 ไว้นะครับ แล้วก็ไปเชื่อมเข้ากับแผงได้เลย แล้วก็เป็นปลั๊ก 220 โวลต์ก็อยู่ด้านข้าง วิธีใช้งานก็คือเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบพัดลมครับ เป็นพัดลมครับ ครับเสียบปลั๊กแล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ก็ทำงานเลยครับ ตัวปลั๊กก็จะมีสวิตช์ให้ครับ พัดลมก็ทำงานนะครับ ชุดนี้ใช้งานได้ทั้งคืนครับ พัดลมโทรทัศน์ สวยงามครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมจะส่งมอบให้ลูกค้า สามารถยกไปยกกลับได้ครับ ชุดนี้ ผมจะทำ หูจับไว้นะครับ ไว้สำหรับยกไว้สองข้าง ด้านหลังก็จะเป็น terminal นะครับ เป็น ไว้วัดโวลต์สำหรับแบตแต่ละลูกครับ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร 063-7511199 นะครับ เราประกอบตามงบของลูกค้านะครับ ลูกค้าแล้วแต่จะเลือกอุปกรณ์นะครับ